ก็รู้สึกว่ามันลูกโตนะขนาดโตกว่า
ค่ะ ค่ะ
ที่แต่ก่อนไม่เคยใช้ยาทั่วไป แต่ตอนนี้มาใช้คู่หู รู้สึกว่าลูกโตดี น้ำหนักดี
น้ำหนักดี สวัสดีค่ะ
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 ช่วงรองลุยสวนกับคู่หูมหัศจรรย์และหญิงเกษตรของบริษัท World Class Innovation ค่ะ วันนี้ดิฉันมากับอาจารย์สหภาพ กาญจนหีรันพล แล้วก็ที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์คู่หูของเรานะคะ พี่ตุ๋ยนริศราพูลสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่สวนมังคุดแห่งหนึ่งค่ะ ซึ่งที่นี่เนี่ยจะมีมังคุดอายุ 6 ปีเนาะกับน่าจะ 30 ปีแล้วค่ะ เพราะว่าต้นใหญ่มาก เจ้าของสวนมีความประทับใจอย่างไร ต่อการใช้ผลิตภัณฑ์คู่หูของเรากับมังคุด เดี๋ยวเราไปพบกับตัวจริงเสียงจริงเลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะ ชื่อกุ้งค่ะ ชื่อสุเนศค่ะ
สุเนศนามสกุล
บาง วิเศษ
บางวิเศษค่ะ บ้านช้างทูล
ช้างทูล
หมู่ 6 อำเภอบ่อไร่เนาะ
ค่ะ
จังหวัดตราดค่ะ พี่ทำสวนมังคุดมากี่ปีแล้วคะตัวพี่เอง
15 ปีแล้วค่ะ
15 ปีในการทำสวนมังคุด ก็เมื่อกี้ที่เราเดินเข้ามาเราจะเห็นมีทั้งต้นใหญ่และต้นเล็ก ต้นใหญ่นี่อายุ
30 กว่านี่แหละค่ะ
30 กว่าหน่อยๆค่ะ แล้วก็ต้นเล็กอะค่ะ
6 ปีค่ะ
6 ปีที่เราเดินดูในสวนเนี่ยเราจะเห็นเลยค่ะว่ามังคุดเนี่ยสวยมากเลยค่ะพี่แล้วก็ใบเขาอะใหญ่มากๆเลยทำไมล่ะทำไมถึงเปิดใจใช้คู่หูได้ไง แล้วรู้จักกับมันได้ยังไง
อ๋อ ก็พอดีรู้จักกับพี่ตุ๋ยค่ะ
ค่ะ
พี่เต๋อ
แล้วพี่ตุ๋ยแนะนำ
ก็เห็นน้องเขาใช้กับมังคุดนะคะ แล้วเขาก็มีสวนเยอะ เราก็เลยบอกว่าตัวนี้มันลดในเรื่องของต้นทุน ถ้าเรามีสวนเยอะๆ ควรจะใช้อะไรก็แล้วแต่ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับมันเนี่ย แล้วลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตให้ลองเชื่อพี่น้องเขาก็เลยเปิดใจลองใช้นะคะ
อ๋อ ค่ะ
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 แล้วพี่พบคู่หูเมื่อตอนกี่ปีมาแล้วคะเนี่ยที่เคยใช้ของเรามา
5 ปีได้แล้วมั้งค่ะ
5 ปีแต่นี้พี่ทำสวนมา15 ปีอ่ะ10 ปีย้อนหลังกลับไปพี่ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะ
หลายตัวนะ ตอนที่ยังไม่ได้ใช้คู่หูก็ใช้หลายตัว
ค่ะ
แต่พอมาเปลี่ยนมาใช้คู่หูก็ใช้ตัวเดียวแล้วก็บวกค่าแมลง
จริงๆแล้วคนที่ทำสวนมังคุดเนี่ยค่ะอุปสรรคของการทำสวนมังคุดคืออะไรคะโรคของเขาอ่ะมีอะไรบ้างคะที่เรารู้สึกว่ามันดูแลยากไหมคะมังคุด
อ๋อ มีเพี้ยไฟลายแดงแล้วก็หนอนเท่านี้จ้ะ
ค่ะ แล้วก็หนอนค่ะ แล้วก่อนใช้กับหลังใช้พี่กุ้งว่ามันเป็นยังไงบ้างคะที่สังเกตได้
ก็รู้สึกว่ามันลูกโตนะขนาดโตกว่า
ค่ะ ค่ะ
ที่แต่ก่อนไม่เคยใช้ยาทั่วไป แต่ตอนนี้มาใช้คู่หู รู้สึกว่าลูกโตดี น้ำหนักดี
น้ำหนักดี เพราะนั้นพี่กุ้งคิดว่ามันลดต้นทุนได้ไหมคะสำหรับชุดคู่หูเนี่ยกว่าจะได้ผลผลิตมาเนี่ย
ได้นะ เพราะว่าเราไม่ต้องไปใส่หลายตัว คู่หนึ่งก็จบเลย
พี่กุ้งก็ได้บอกเล่าถึงความประทับใจแล้วก็ความมั่นใจ
ค่ะ
ว่าใช้คู่หูมา4 ปี 5 ปีเนี่ย
5 ปี 5 ปี ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วค่ะระยะเวลาบ่งบอก
แล้วต้องใช้ต่อๆไปใช่ค่ะ
ค่ะ
เป็นลูกค้าที่ยึดมั่นในผลิตภัณฑ์ของเรา 100% ค่ะคือคุณกุ้งเนี่ยนะคะคือท่านคิดไว้ตลอดเวลาว่าเมื่อใช้ดีเราก็ต้องใช้ให้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆแล้วก็แนะนำด้วยนะคะแนะนำเพื่อนบ้านให้เข้ามาใช้หลายเจ้าเลยค่ะแนะนำด้วย
อ๋อเหรอ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะค่ะ
แนะนำเพื่อนฝูงด้วยว่าโอเคผลิตภัณฑ์ตัวนี้ใช้ดีบอกต่อให้ด้วย
พี่ตุ๋ยก็จะดูแลอยู่ที่พื้นที่นี้เป็นหลักเลยใช่ไหมคะเพราะว่าเป็นบ้านเกิด
ใช่ค่ะเป็นหลักค่ะเพราะว่าตุ๋ยเป็นบ้านเกิดค่ะ
<laughs>
มีอะไรโทรหาได้ตลอดเวลาค่ะ
ได้ค่ะ
เราเข้ามาดูให้เนาะ
ได้ค่ะ
ครับก็ช่วงนี้ก็ขอขอบคุณพี่กุ้งนะครับก็พี่
ค่ะ
ค่ะพี่กุ้ง
ตุ๋ยที่อนุญาตให้พวกเราได้เข้ามานะครับมาถ่ายทำที่นี่ซึ่งจะเป็นประโยชน์สำหรับเกษตรกรทั่วประเทศโดยเฉพาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะค่ะ
ชาวสวนมังคุด
เวิลด์แพลนท์หญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้
หญิงเกษตร